สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งครับเป็นคลิปที่สองครับมาเบิ้งพระเอกร้องครับพี่น้องครับเนี่ยจะว่าตัวใดเป็นพระเอกร้องพระเอกแท้ของหน้าปี้บ้านนาสวรรค์คือเขาครับเรามีควายตดบักเถิกสองตัวอยู่คอกเดียวกันครับตัวนี้อายุหน่อยก็เป็นบ่หน้า
ครับตัวนี้รุ่นน้องสองเดือนครับ
นี่ พ่อกับหน้าปี้คือเขาเนาะหน้าเนาะไอ้เจ้านี่เพิ่นซื้ออย่างครับนี่
ซื้อช้างดาวครับ
เจ้าช้างดาว
ครับลูกสร้างอุดร
ลูกสร้างอุดร
แม่ปีใหม่ครับ
แม่ปีใหม่
ก็มาจากว่าแม่ก็อยู่ในใจแสงฟาร์มของเสียอุ่นหนองบัวลำพูครับ
โอ้ โอ้มาจากฟาร์มทั้งเดียวกันเลยแต่คนละสายซื่อๆ
คนสายเดียวกันครับ
อืมเอา
แม่แม่แม่กับสายเดียวกันกับตัวนั้นแหละ
เนี่ย
แต่ว่าคนละพอสิ
ผมละพอเนาะตอนนี้เพิ่น
แม่ตัวนี้แม่ตัวนั้นไปย้ายตัวนั้น
เป็นได้อีก
แม่ตัวนั้นย้ายตัวนี้พี่สาวแท้ๆกับตัวนี้เลย
นั่นเอาแต่ว่าเพิ่นอายุหลายปานใดแล้วตัวนี้
ตัวนี้สองปีสิบเดือน
สองปีสิบเดือน
ครับ
ผสมแล้วตีครับท่านผสมบ่
เคยผสมแล้วเท่านึงครับ
โอ้ผสมเที่ยนึง
ครับมวยแทน
ไว้ผู้ใด
บ้านนันยมครับไปทางมันแทน้ป่ะ
โอ อันนายม
ครับ
อ่าเพิ่นคือได้มาไก่แทบ
เพิ่นก็เบิ่งใน YouTube หรือมั้งก็เพิ่นมาเบิ่ง
อืมเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็เลยมักเลยเนาะ
มาเห็นตัวแทนเพิ่นก็ว่าเพิ่นมัก ครับ
พอมีสองตัวเพิ่นมาแล้วส่วนมากเพิ่นสิผสมตัวใดนะเพิ่นเรียกเอานี่
เพิ่นมาบางนั่นแหละครับ
เพิ่นมาเจ้าโก้พุ่นล่ะ
แต่บางแต่บางงานจะได้ไปศรีสะเกษแล้วบางนี้เป็นมวยแทน
โอ้ช่วง
พอดีช่วงงานบางงานจะไปศรีสะเกษ
เนี่ยช่วงเพิ่นบ่อยู่
ครับ
ขัดสั้นก็บ่ได้แหบด้วยซั่นน่ะ
มวยแทนครับ
โอ้เกิดลูกมาเข้าหน้ากับบ่เนี่ยนี่ดังไปเรื่อยได้ล่ะมันบ่น่านี่
เพิ่นมันมาคนละแบบคือว่านะเพิ่น้มัก
โอ ลูกช้างอุดรตาแต้มมาเอกลักษณ์มาเลยพี่น้องพุ่นละเบิ่งขาดูครับนี่ขาที่น้อยก็ตัวนั้นน้อยนึงแม่นบ่น่ะ
ครับคนละ
แต่ว่าหุ่นนี่ตัวนี้สียาวๆเนาะแม่นบ่
ครับ
รู้สึกสียาวๆเบิ่งทั้งไทยดูพี่น้องเบิ่งขาดูนี่ครับเบิ่งดูพุ่นน่ะเท้าเข้าหนาวความสูงกับสูสีกันแม่นบ่น่ะ
สูสีกันครับ
เบิ่งตัวนี้สีออกยาวๆลีๆเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจักหน่อยนี่หางก็งามคือกันล่ะพี่น้องครับไทยกันนี่เขาก็เริ่มหมดละแต่ว่าตัวนี้บ่ทันเริ่มแทบปานใดแม่นบ่น่ะ
แม่นครับ
ส่วนมากสิเน้นตัวนั้นก่อนช่วงเนี่ยผสมเนี่ยแต่ว่าคันลูกค้ามาคันมักได้แท้อดใจบ่ไหวมักตัวนี้ก็สิจัดคือกันแม่นบ่ครับ
ครับ เขาเคยเคยจัดไปแล้วนะครับตัวนี้แล้วแต่เพิ่นมักบางคนมาก็มักตัวนี้
ครับ
มักตัวนี้เพิ่นก็มาบอกกันว่าเดี๋ยวควายถ้าควายเป็นสัตว์เพิ่นจะมาทับตัวนี้
นั่น
บางคนก็มักตัวนั้น
นั่น
มันก็แล้วแต่แม่ควายก็ว่าแหละว่า
เพราะว่าเพิ่นมีควายผู้สองตัวให้เรียกแม่พี่น้องเบ้า
เพิ่นทับตัวใดมันจะเข้ากันจังซี่นะครับเพิ่นผู้เพิ่นมีควายแม่เพิ่นก็
อืม ทางเที่ยเพิ่นเป็นแม่มาแล้วเพิ่นต้องเบิ่งสายของเพิ่นคือกันเด้แม่นบ่
แม่นครับว่า
อ่ามันสิมาทางเดียวกันเนาะมันสิเป็นเลือดชิดจังเพิ่นว่าอีกแล้วพี่น้องนี่
แม่นครับประมาณนั้นแหละ แม่นครับ
แต่ว่าตอนนี้ได้ผู้สาวไปเที่ยนึงแล้วตัวนั้นได้หลายแล้วบ่น่ะเจ้าโก้น่ะ
ครับ ตัวนั้นหลายแล้วครับตัวนั้น
เจ้าโก้เขาเพิ่นใหญ่หน้าเพิ่นเป็น
ช่วงนี้มันเริ่มนิ่งไง
อันนี้หน้าเพิ่นก็คือพอเนาะหน้าเป็นเรียวๆเนาะ
ครับหนักคือทางกระดอน
พวกเขาพวกอีหยังเสียครับ
ครับ
เขาทั้งพุ่นใหญ่อันนี้ทั้งนี้เป็นเรียวๆแล้วนิสัยก็เชื่องเชื่องคือกันแล้วเนาะลูกสาวเราก็ยังจับได้เลยครับเป็น
โอ้นี่เลี้ยงได้เพราะมันจูงไปนะได้ครับจูงไปเนี่ย
เป็นคนเลี้ยงเลยครับ
ครับ
เทียบกันบ่ได้เลยเนี่ยกับคน แต่ว่าควายก็อยู่นำคนก็รู้จักว่าเชื่อฟังแล้วเนาะแม่นบ่
ครับ
นี่ครับบ่ทำลายกันพี่น้องครับเพราะว่าเลี้ยงกันมาแต่น้อยแล้ว อยู่นำกันมา มึงเอาครับลักษณะเพิ่นนะ พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ตัวใดเป็น พระเอกเป็นลูกเขยกับมาจีบแล้วเอาพี่น้องมันน้ำมาฮอดนะฮอดพี่ละ น้ำมาเอาเด้อครับเราบ่มีรถไปรับส่งดอก ควายตัวใหญ่แล้วว่ามันคนลำบาก
มันมันอันตรายครับมันตัวใหญ่เวลาขึ้นรถเนี่ย
อืมอืมอันตรายเนาะ
แม่นครับมัน
ทางเทียมันบ่ทันชินรถหลายแมันบ่
มันชินกับทางครับเพราะว่าควายตัวใหญ่มันขึ้นรถลงรถมันมันลำบากกว่าควายแม่นะครับประมาณนี้ครับตัวเมียนี่แหละเหตุผลที่ผมบ่บ่บ่อันเหตุผลหลักเลยแหละ
โอ้ น้ำหนักน้ำหนักเพิ่นก็หลายเนาะแม่นบ่
แม่นครับพวก
เนี่ยเบิ่งเอาครับ
ผู้เพิ่นเล่นควายควายพ่อพันธุ์เพิ่นรู้ทุกคนแหละว่า
ครับ
มันขนลำบาก
แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้เห็นทายาทเพิ่นจากโตดอกเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
จากน้อยพุ่นละ เพิ่นออกมาแล้วเพิ่นจังใดสิให้ลูกดีส่ำใดค่อยถ้าเบิ่งกันต่อไปเดี๋ยวผมก็สิมาอัปเดต ขอเราอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วเนาะน้าเนาะ
ครับ
คันเพิ่นบ่ทันได้ย้ายคอกก็ได้ข่าวว่าสิมิด ย้ายคอกเอาเด้เนี่ยแม่นบ่
ก็มีคนมาจีบจีบหลายคนอยู่ครับทั้งสองตัวแหละ
มาจีบอยู่ ผมบ่ทันได้ตกลงกันได้แม่นบ่
ครับ
เกินเกินไว้ก่อนราคาก็บ่ธรรมดาเด้ครับ ทั้งสองตัวเลยติครับนี่เพิ่นจีบไว้
แม่นแม่นครับเมื่อวานนี่ทั้งหนองเรือนะครับมา
นั่น
มาก้อนนี่มาก้อนนี่
อืมใกล้ๆนี่ว่าซั่นน่ะ
ทั้งหนองเรืออาจารย์ทั้งหนองเรือเพิ่นมา
บ่เอาไว้ประดับบารมีเลยติครับคันได้นี่ปล่อยทั้งสองเลยติ
บ่มีบารมีประดับไหมครับ
<laughs> เอาก็ควายนี่เนาะก็เป็นเจ้าของควายงามก็ประดับบารมีเจ้าของได้ก็ดวนเนาะ
ผู้ลางคนว่า เจ้าของควาย เบิ่งดีอยู่อย่างเดียวคือตาคมนอกอื่นบ่เป็นตาเบิ่งซั่น
<laughs> เจ้า
คอกก็บ่เป็นตาเบิ่งหม้องอยู่ก็บ่เป็นตาเบิ่งมันว่า
อ้าวควายงามบ้านๆเราบ่ได้ปรุงแต่งก็ว่าซี่ละเว้ยเนาะแม่นบ่ตุเจ้าว่า
ผมก็เน้นเลี้ยงบ้านๆครับ
งามบ้านๆนี่ครับเบิ่งสถานที่นอนเพิ่นก็กางมุ้งให้อยู่เห็นว่าก็ได้นี่อยู่กลางทงไร่ทงนา
ครับ
บ่ได้เข้าบ้านจักเที่ยแม่นบ่น่าอยู่นี่
ครับ
ตอนนี้หน้าแล้งๆจังซี่เบิ่งผมสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศแปลงหญ้าบ่มีบ่นะ
บ่ครับหาเกี่ยว
หาหญ้าธรรมชาติ
ตามท้อง
นี่หม่องนอนขี้ตมเพิ่นก็มีสองสระนี่เนาะสระนี่นี่ครับนี่หญ้าที่เราปลูกเองคือว่านั่นน่ะเอาเจาะน่ะแม่นบ่น่ะ ถ้าต้องคันบ่มีหญ้าเจ้าของที่ก็ต้องมันหาหญ้าธรรมชาติให้เพิ่นแม่นบ่น่ะ
หญ้าคะน้าล่ะครับ
อืมเพิ่นกินหลายบ่ครับแต่ละมื้อเนี่ย
ก็ เศร้าเศร้าถุงปุ๋ยน้ำขึ้นถุงปุ๋ยหนึ่งเท่านั้นแหละครับ
เพราะนั่นไหน
ครับ
โตละถุงปุ๋ยแม่นบ่
ตัวถึงตัวละสองถุงปุ๋ยต่อมือครับ
โอ้ต้องหายได้สี่ถุงปุ๋ย
ครับ
สี่ถุงปุ๋ยก็บ่หลายดอกเนาะแม่นบ่
บ่หลายหรอกครับ
คันอย่างน้อยนี่
เกี่ยวสองคนกับแฟนก็แป๊บเดียว
ครับคันหน้าฝนตกมาแล้วจังหาง่ายแม่นบ่
ครับ
ช่วงนี้ฝนบ่ตกจากเที่ยก็สิยากจักหน่อย
ก็น้าปังล่ะครับก็เกี่ยวเขาเกี่ยวหญ้า
โอ้ได้จักหน่อย
คะน้าน้าปังครับ
อืมแม่นๆมันถึกน้ำเนาะบ่ได้ยินข่าว
หญ้าหลักน้าหญ้าหมู่นี่แหละ
ครับนี่ล่ะ
หญ้าไข่เขียด
เอาเป็นว่าผู้ใดมักในโตนี่ก็ค่อยโทรมาสอบถามเบอร์โทรสิลงให้ในคลิปคือเก่าล่ะพี่น้องเจ้าของก็จำบ่ได้อย่างเที่ย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าได้ข่าวว่าตัวนั้นก็โอ้มีผู้สาวมาหาหลายแล้วเหรอเด้แม่นบ่น่านั่น
ครับ
ใกล้สิพอร้อยแล้วติ
บ่มันหลายแล้วเด้อครับหลายมันมือเว้นมือมือเว้นมือผมก็
โอ้นับบ่หวาดบ่ไหวเลยแม่นบ่
ครับ
บ่ให้เพิ่นพักน้ำเสียจักหน่อยดิครับมามื้อละสามมีบ่
บ่บ่มีครับมันมันบ่ได้มาซุมื้อมามื้อเว้นมื้อ
โอ้ไขอยู่เนาะซั่นเนาะ
ครับ ครับมื้อเว้นมื้อ
เอาผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรมาสอบถามกันมาบ่ถึงเนาะหน้าเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆดอกคันเราบ่ทันได้ไปอยู่คอกใหม่ของเจ้าอื่นน่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วก็พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ